นี่เราสู้กับลมนะครับอ่ามีมินิบอลลูนของเราสู้กับลมนะครับอันนี้ลูกใหญ่นะครับบอลลูนเนี่ยนะครับ โอ้โห ท่าน ท่านวัฒนธรรมจังหวัดครับอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ชื่ออะไรครับท่านครับตอนนี้มี น้ำมนต์ลงมาเล็กน้อย นิดหน่อยครับท่านครับอ่าบอกกล่าวไว้ด้วยครับท่านครับ เออนะ แม้แต่นะครับ อ่าพระพิรุณยังอยากจะชมบอลลูนกับเราเลยนะครับท่านอยู่ข้างบนก็ได้อย่าเพิ่งลงมานะครับ นะเอาแล้วครับ เอาแล้วครับตอนนี้ใกล้จะสำเร็จ นะครับสิบลูกวันนี้เต็มที่เลยนะครับ นี่ครับออโต้เราหัวใจตรงกลางเลยโดรนบินก็สวยมากภาพนี้ครับหาที่ไหนไม่ได้นะครับ นะ เอ้า พี่น้องชาวศรีสะเกษที่รักครับ งานฉลองสองร้อยสี่สิบสองปีเนี่ย ตรงนี้เขาเรียกเขาเรียกอะไร คุณน้องเขาเรียกอะไรครับตรงนี้ที่เรายืนครับ อ๋อ นะครับจังหวัดอยู่จังหวัดอะไรครับ อ๋ออยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ที่นี่จังหวัดอะไรครับ เออศรีสะเกษครับอ๋อเขาไม่ได้คนศรีสะเกษ อันนี้เราเข้าใจตรงกันนะเออ <laughs> นะ นะครับ อ๋อ ชื่ออะไรแล้วเนี่ย จังหวัดศรีสะเกษ นะครับผมหาป้ายไม่เจอ ใครทราบบอกผมหน่อยได้ไหมลานอะไรวะ ลานอะไรครับลานลานอะไรครับ คุณพี่ เดี๋ยวอะไรอะไรครับ โคปุระ โอ้ คุณพี่พี่คุณพี่อยู่แถวนี้เหรอ อยู่สำนักงานวัฒนธรรมว้า หัวหน้า ผมผมได้ลูกน้องท่านคนแล้วหัวหน้า ครับ ครับครับมาเลยคุณพี่ คุณพี่